นิวคาสเซิลยูไนเต็ดสุดยอดทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้มีการพูดคุยกับทางคริสตัล พาเลซเพื่อขอดึงตัวมาร์ก เกฮีกองหลังทีมชาติอังกฤษมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการแล้ว มาร์ก เกฮีลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษไปหกนัดในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ และทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยผลงานทั้งในสโมสรและทีมชาติทำให้กองหลังวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้เป็นที่สนใจของหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่ต้องการเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับ ล่าสุดเดอะแอธเลติกรายงานว่านิวคาสเซิลเป็นสโมสรแรกที่เริ่มการเจรจาอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการเซ็นสัญญากับมาร์ก เกฮี โดยขณะนี้ทีมสาลิกาดงกำลังมองหานักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและก่อนหน้านี้มีข่าวเชื่อมโยงกับโจโกเมสกองหลังของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ มาร์ก เกฮีเหลือสัญญากับคริสตัล พาเลซอีกสองปีและยังไม่มีทีท่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่ซึ่งอาจทำให้ทัพปราสาทเรือนแก้วเต็มใจรับฟังข้อเสนอเพื่อปล่อยตัวกองหลังรายนี้ออกจากทีม ในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เกฮีลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติอังกฤษในนัดที่เฉือนชนะเซอร์เบียหนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ นัดแรกของกลุ่ม ซี เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งทำให้มูลค่าของเขาเพิ่มขึ้นอีกจากผลงานในระดับนานาชาติ